สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า กระผมอดิศรเพียงเกษครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปกตินะครับ ออกกำลังกายช่วงเช้าๆ ตื่นขึ้นมา เก็บตัวกักตัวอยู่ที่บ้าน ก็อาศัยเวลาช่วงเช้าช่วงเย็น เดินออกกำลังออกกำลังครับ <laughs> ให้เหงื่อซึมๆ คุยกับอดิศรครับ ตรงไปตรงมา ผลจากที่ประชาชนนะครับ ผลของประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็น โชว์บิลค่าไฟนะครับ ทำให้รัฐบาลชุดนี้ตื่นตัวครับ ปัญหาไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก ยกเว้นประชาชน หรือคนอื่นชี้ให้เขาถึงตื่นตัว ครับ ทนร้อนไปก่อนครับ ผมจั่วหัวเรื่องวันนี้ ทนร้อนไปก่อน เดี๋ยวบิลค่าไฟมาเดี๋ยวหนาวเอง <laughs> ทนร้อนไปก่อน บิลค่าไฟมาเดี๋ยวหนาวเอง ครับ เมื่อวานนี้ คณะกรรมการควบคุมพลังงานอะไรกกพอะไรผมอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกทั้งหมดครับ ได้ประชุมกัน มีหลายหน่วยงานครับ การไฟฟ้ามาทั้งหมด ทั้งฝ่ายผลิต ทั้งนครหลวง ทั้งภูมิภาคมานะครับ สำนักงานนโยบายกำกับพลังงาน กระทรวงพลังงานนะครับ รัฐมนตรีสนธิรัตน์เป็นประธานออกมาแถลงข่าว บอกว่าวันนี้จะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากับพี่น้องในที่อยู่อาศัย สรุปความว่า บ้านใดมีมิเตอร์ไฟฟ้าไม่เกิน ห้า แอมป์ใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย จะได้ใช้ไฟฟรีครับ ส่วนที่มีมิเตอร์ขนาด สิบห้า สิบห้า แอมป์ขึ้นไป คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง แปดร้อย หน่วย ให้จ่ายเท่าเดือนกุมภา แปดร้อยหนึ่ง ถึง สามพัน หน่วย จ่ายเท่าเดือนกุมภา ส่วนที่เกินจากเดือนกุมภาคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามพัน หน่วย สามพันหนึ่ง หน่วยขึ้นไป จ่ายเท่ากับเดือนกุมภา ส่วนที่เกินจากเดือนกุมภาคิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับสวัสดีนะ สวัสดีครับ ออกกำลังนี่วิ่งมาสองรอบแล้วเนี่ยได้ขี่จักรยานอีก จะเสนอครม.วันนี้ครับ เพื่อพิจารณาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เอา ก็ลองดูครับให้มันจริงสักอันละ ส่วนเงินทองที่จ่ายไปแล้วทำยังไง <laughs> เงินทองจ่ายไปแล้วจะทำยังไงจะคืนกันยังไง ครับมันเดือดร้อนแล้วครับ บอกให้ชาวบ้านอยู่บ้าน อย่าไปไหนชาวบ้านก็ปฏิบัติ ได้ทีก็ขึ้นค่าไฟซะเลย นะขึ้น ค่าไฟแบบลักหลับ แบบปล้นเงียบๆในที่สุดก็จะเสนอแนวทางแก้ไข ความเป็นจริง จากการประชุมเมื่อวานผมเห็นว่า ค่าใช้จ่ายของ การไฟฟ้าทุก ทุกการไฟฟ้าไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ ค่าใช้จ่ายคง ไม่ ไม่ไม่กล้าแฉออกมาไม่กล้าเปิดเผยกับประชาชน เพราะการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ผลิตแก๊สจากลิกลิกไนท์บ้าง จากแก๊สจากน้ำมันบ้างและจากน้ำ น้ำจากเขื่อนนะครับ น้ำนี่ไม่ได้ซื้อนะ น้ำไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวนี้น้ำมันลดราคาหวบเลย แต่ก็อ้างว่ายังไม่มีมติก็ลดไม่ได้ คือไม่รู้สึกรู้สากับความเป็นจริงครับ ทีกับชาวบ้านเนี่ยแม่ ถ้าไม่ไปจ่ายค่าไฟ เดี๋ยวพนักงาน ซึ่งมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนสามสิบแปดบาทจุดยี่สิบสองสตางค์เลยครับ จะมา ตัดไฟ ยกหม้อไฟไป ก็จะเอาคืนมาได้ต้องเสียเงินเสียทองมาก ครับเอาให้มันจริงมันจังนะผมว่านะ ผมเลยจั่วหัวเรื่องไว้สวัสดีท่านผอ. ที่ครับป่ะ นี่เขาจะลดเขาจะลดค่าไฟให้แล้วนี่
ฟังค่าไฟอยู่นะ
อ่าดีครับ
เขาจะลดค่าไฟให้ นะ
ดีครับดีครับ
ก็ดีเนาะ
ครับดีครับ
แต่จะผ่านไม่ผ่านไม่รู้ใช่ไหม
ดีแต่ว่ามันจะทำได้ขนาดไหน
ครับลดค่าไฟค่าโทรศัพท์
ผมผมคิดว่าไอ้ต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าเนี่ย ยังไม่กล้าบอกชาวบ้านไง
อืม
ว่าผลิตจริงไม่บอกความจริง
ไม่บอกความจริง
คือมาโขกกับชาวบ้านอย่างเดียวมาภาษีมูลค่าเพิ่มมา เอฟ ที float time คือลอยตัว ค่าใช้จ่ายที่การไฟฟ้าไม่สามารถประเมินได้
น้ำมันตอนนี้ลด
เออแล้วการไฟฟ้าไม่รู้เหรอ
<laughs>
<laughs> ทำไมมันซื่อบื้ออย่างนั้น
น้ำมันลดทุก
มันทำไมไม่ไม่ลดตามอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ทุกวัน ครับ
ถ้า น้ำมันเป็นอย่างนี้ก็ลดลงมาเลยไม่ได้เหรอ
อ่า
ทำเป็น
ประชุมกันทำไม
ทำเป็นโปรแกรมแบบของแบงก์อ่ะดอกเบี้ยแบงก์อ่ะใส่
ฮะ
อืม
สูตรไว้เลยไง
อ่า ทำเป็นโปรแกรมแบบดอกเบี้ยแบงค์ น้ำมันลดแค่นี้มึงก็
อืม
ถูก
ทำให้มัน สระโองงองูไม่เอกมากนะ
ใช่ขึ้นก็ขึ้น
<laughs> ต้องเรื่องประชุมทำไม
ก็ว่ากัน
คณะกรรมการ ใช้คอมพิวเตอร์ให้มันเป็นที่นะตั้งโปรแกรมหน่อย วิศวกรล้นเหลือเหลือเกิน
สมัย
ในการไฟฟ้า
สมัยเมื่อก่อนน้ำมันอ่ะน้ำมันโลก บาร์เรลละห้าสิบบาทห้าสิบเหรียญเนี่ยนะ น้ำมันบ้านเราจะลิตรอยู่สิบห้าบาทเองนะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นน่ะแต่ตอนเนี้ยน้ำมันโลก
สิบห้าเหรียญ
สิบห้ายี่สิบเหรียญน้ำมันยังสิบเจ็ดสิบแปดบาทอยู่เลย
ครับ อันนี้ก็คณะกรรมการน้ำมันพลังงานแห่งชาตินี่ก็จะซื่อบื้อเหมือนกันนะ
อ่ายัง
ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน
อืมยังกินเหมือนเดิมกินส่วนต่าง
ครับ นี่แหละท่านผู้ชมครับ แม้จะมีข่าวว่าจะลดวันนี้ก็ลองดูสิ คือประชาชน เขาเดือดร้อนจริงๆครับเพราะว่าเขาออกไปทำงานไม่ได้ ทำงานไม่ได้รายได้ก็ไม่มีใช่ไหมครับ จะก่อรายได้มาจากไหนอะ
อากาศก็ร้อน
อากาศก็ร้อนเขาบอกว่าร้อนทนร้อนนิดหน่อยเดี๋ยวบินค่าไฟมาก็หนาวเอง <laughs>
โอ้ย
ชาวชาวโซเชียลเขาเขียนนะ
ครับมัน
ท่านผอ
มันหนาวจริงๆเลยครับ
ครับหนาวมาก บ้านผอหนักกว่าเดิมไหม
ว่า หนักครับเพิ่มพันกว่าบาท
เพิ่มพันกว่าบาท เพิ่มดีครับ
นะครับวันนี้
เพิ่มพันกว่าบาท บ้านนี้ก็ค่าไฟเพิ่ม พอประชาชนเอา รวมตัวแสดงความคิดเห็นทางโซเชียล ก็รู้ร้อนรู้หนาว อ่ะ ก็ลองทำดูนะครับรัฐบาล อย่า มุบมิบ อย่าโกหกชาวบ้านบ่อยนัก บอกว่าจะลดค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์ สมัยก่อนใช่ไหม ใช้ร้อยบาทลดสามบาทลดทำไม <laughs> ซื้อไข่ไม่ได้สักฟอง
บาทซื้อไข่ไม่ได้หนึ่งฟอง
ครับ นะครับก็สรุปง่ายๆว่า ถ้าห้าแอมป์นี่ห้าแอมป์นะ ห้าแอมป์ ถ้าห้าแอมป์ใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย เดือนมีนาเมษาพฤษภาใช้ไฟฟรี มิเตอร์ขนาดสิบห้าแอมป์ขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงแปดร้อยหน่วยจ่ายเท่าเดือนกุมภาพันธ์ คือเดือนกุมภาพันธ์เคยจ่ายยังไง ให้จ่ายเท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ถ้าไม่เกินแปดร้อยหน่วยนะ ไม่ใช่ฟรีนะ
โอ้
แต่ถ้าเกินเท่า
ก็ยังก็ยังดี
ใช้ใช้เดือนกุมภาใช้เยอะรวยเลยอ่ะ
แปด
ช่วยเลยนะ
เออใครใครใช้เดือนกุมภาเยอะเดี๋ยวซวยเลยก็บอก ถ้าแปดร้อยหนึ่งถึงสามพันหน่วยจ่ายเท่าเดือนกุมภาส่วนที่เกิน จากเดือนกุมภาให้จ่ายเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
สามร้อย สามพันหนึ่งหน่วยขึ้นไป
ผมอาจารย์ของ
จ่ายเท่าเดือนกุมภา
ของผมว่าผมไปเปิดดูแล้วเมื่อเช้าดูข่าวแล้วผมก็ไปเปิดดู
ส่วนที่เกินจากเดือนกุมภาคิดเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าร้อยห้าร้อยสามสิบกว่ายูนิต
ครับห้าร้อยอันนี้ก็ต้องจ่ายเท่ากับเดือนกุมภา
ไฟ ใช่แล้วเดือนกุมภาผมใช้ไฟไปสองพันสองพันสี่
ผมก็ห้าร้อยไง
สองพันสี่ ได้หรือเสีย
น่าจะน้อยอยู่อ่ะ
น่าจะน้อยนิดหนึ่ง
เพราะบ้านผมค่าไฟมันจะไม่เกินสองพันห้า
พอๆกับผม ผมก็เนี่ยสองพัน ว่า
คือคือถามว่า หลักทรัพย์
แต่ของเรากลางวันเนี่ยมันไม่ได้เปิดแอร์
ของการไฟฟ้าทั้งสามอันเนี่ย ยังคงทนอยู่ไหม
มันเปิดเฉพาะตอนนอนเท่านั้นเอง
ใช่เหมือนกัน
เพราะว่า
นอน ก็เปิดทุ่ม
ผู้ช่วยผู้ว่าการ
ก็เปิด
สาม
ตีห้า
ผู้ช่วยผู้ว่าการ การไฟฟ้านครหลวงนะครับนายจาตุรงค์สุริยาสสิน บอกว่าเป็นโฆษกการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับ บอกว่าการไฟฟ้าตระหนักดีถึงเรื่องดังกล่าวแต่ไม่สามารถ จะ ประกาศลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยตนเอง ต้องรอมติจากคณะกรรมการกำกับการกิจการพลังงานกกพหากประชุมในวันนี้หมายถึงยี่สิบเมษายนเมื่อวาน มีนโยบายลดการจัดเก็บค่าใช้ไฟฟ้า
อ่า
ก็ยินดีและ พร้อมดำเนินการทันทีเออเขาพร้อมอยู่แล้วนี่
<laughs>
นะครับเสือนอนกินอยู่แล้วไหม คือรัฐวิสาหกิจเนี่ย เกี่ยวกับสาธารณูปโภคต้องถูกนะครับ ต้องบริการให้ประชาชนในราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าประปา รถเมล์รถบัสพวกนี้นะรถไฟต้องถูกครับ นี่นะก็เลยพูดเรื่องนี้มา อีกเรื่องหนึ่งผมอ่านข่าวในโซเชียลแล้วสลดใจครับ เกี่ยวกับทหารอีกละไม่ว่าไม่ ไม่ตั้งใจจะพูดเรื่องทหารนะครับ เพราะมันเกิดเหตุซ้ำซากหลายครั้ง คราวนี้เจ็ดทหารครับ ลากประชาชนสองคนไปซ้อม ที่อำเภอธาตุพนม
ครับ
จังหวัดนครพนม
น่าสงสารชาวบ้านเนาะ
หมายก็ว่าเสียชีวิตไปหนึ่ง อีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส
ครับ
เดือดร้อนผู้กงผู้การแม่ทัพภาค สองต้องมาขอโทษขออภัย
ครับ
แล้วเอาเจ็ดคนนี้ไปขอขมาศพ บอกว่าเป็นทหารเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติด
อืม
แม่ฟังแล้วสลดใจครับ คุณไม่มีอำนาจไปซ้อมใครนะ
ครับ มียุค
<laughs> คุณไม่มีอำนาจในการปราบ ปรามยาเสพติดโดยตรงนะต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขา
อืมต้องแจ้งตำรวจ
คุณมีสิทธิ์อะไรไปซ้อมประชาชนจนตาย แหมคุณพ่อเขาก็ยัง เห็นใจนะครับ มีเจ็ดคนที่ซ้อมลูกตัวเองตายเนี่ย บอกว่าลูกจะได้นอนตายตาหลับดูดิ
อืมอืม
คนธาตุพนมเรา
<laughs>
ไม่ผมขอประนามนะ ท่านผบ.ทบ.เก่งนักเรื่องยึดอำนาจนี่นะ ยึดอำนาจประชาชนนี่ไม่โคตรเก่งเลย ซ้อมประชาชนซะอีก <laughs> ยิงประชาชนไม่มีทางสู้ตายไปเก้าสิบเก้าศพไม่รู้ใครยิง นะผมไม่พูดเรื่องโคราชหรอก ผมไม่พูดหลายเรื่องเกี่ยวกับทหารเนี่ย อ่า ก็ มีกำลังใจหน่อยทหารเรือจะ ตัดงบประมาณซื้อเรือดำน้ำ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท มาเป็นค่าโควิดนะ
เออพอได้หายใจหน่อยเนาะ
อ่าทำดีหน่อยครับ คนนั้นทำดีอีกคนนี้ทำชั่ว ทำร้ายร่างกายสาหัส ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ บาดเจ็บสาหัสและคนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยต้องประหารชีวิตอย่างเดียวนะครับ คุณอย่าลากไปขึ้นศาลทหารนะ เพราะตอนนั้นตอนที่ลากไปซ้อมตอนที่ไปจับเขาไม่ไม่ใช่อยู่ในเขตทหารนะครับ ผมพร้อมเป็นทนายความให้นะครับ
เขตวัด
มาเลยติดต่อมาเลย
เขตวัด
อดิศรเพียงเกษจะว่าความให้ฟรี เอาทหารเจ็ดคนเนี่ยเข้าคุกให้ได้ประหารชีวิตให้ได้ครับ ครับวันนี้ก็บ่นเรื่องค่าไฟกับเรื่องทหารซ้อมนะครับ ประชาชนจนตายขอบคุณครับสวัสดีครับ